ห้องปฏิบัติการทดสอบยางล้อ RTEC จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม กระทรวงอุตสาหกรรม เพื่อให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมยางล้อรถไทยทางด้านการทดสอบ เพื่อการรับรองมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานยางล้อไทย หรือมาตรฐานมอก หรือมาตรฐานยางล้อสากล เพื่อสนับสนุนการส่งออกยางล้อของประเทศสำหรับการรับรองมาตรฐานสากล ห้องปฏิบัติการทดสอบยางล้อ RTEC ได้ทำความร่วมมือกับ TÜV Rheinland ทำให้ผู้ผลิตยางล้อรถไทยที่มาใช้บริการของห้องปฏิบัติการ สามารถได้รับเครื่องหมายรับรองคุณภาพยางล้อระดับสากล จาก TÜV Rheinland ได้โดยไม่ต้องส่งยางล้อไปทดสอบที่ต่างประเทศอย่างที่เคยเป็นมา นอกจากนี้ ห้องปฏิบัติการทดสอบยางล้อ RTEC ยังสามารถให้การสนับสนุนทางด้านการวิจัยและพัฒนา แก่อุตสาหกรรมยางล้อรถไทยได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นการทดสอบในระดับห้องปฏิบัติการ หรือการทดสอบระดับภาคสนาม เพื่อศึกษาสมรรถนะของยางล้อ ในสภาพการใช้งานจริง คุณทัศนัยบุญเกิดรัตนสกุล หัวหน้าห้องปฏิบัติการทดสอบยางล้อ RTEC จะมาบอกให้ทราบถึงความสามารถของห้องปฏิบัติการ ในการทดสอบยางล้อในด้านต่างๆ มาติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมทัศนัยบุญเกิดรัตนสกุลนะครับ หัวหน้าห้องปฏิบัติการทดสอบยางล้อนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเรื่องการทดสอบยางล้อภายในห้องปฏิบัติการ และการทดสอบยางล้อนอกห้องปฏิบัติการนะครับ ในห้องปฏิบัติการทดสอบยางล้อของเรานี้ก็จะสามารถทดสอบยางล้อได้ตั้งแต่ยางล้อสกูตเตอร์นะครับก็คือเส้นเล็กๆ ประมาณ diameter ประมาณ แปด นิ้วนะครับ แล้วก็ยางล้อมอเตอร์ไซค์นะครับ ยางล้อรถยนต์นั่ง ยางล้อรถกระบะ ถึงยางล้อรถบรรทุกนะครับ หรือยางล้อรถบัสเราสามารถทดสอบได้นะครับ ในส่วนของการทดสอบภายในห้องปฏิบัติการนะครับ ในห้องปฏิบัติการแห่งนี้เราก็จะมีเครื่องทดสอบอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ประเภทนะครับ แต่ว่ามี สี่ เครื่อง ประเภทแรกก็คือเครื่องที่ท่านได้เห็นอยู่ ก็จะเรียกว่าเครื่องทดสอบ puncture test ก็คือเป็นการทดสอบความคงทนหรือความทนทานของโครงสร้างยางนะครับ ในส่วนของเครื่องทดสอบประเภทที่ สอง จะมีอยู่ สาม เครื่องนะครับ ก็จะเป็นเครื่องทดสอบความคงทนของยางล้อ ซึ่งที่เราใน lab เราจะเรียกว่าเครื่อง dump test นะครับ ก็จะมีสำหรับเครื่องสำหรับทดสอบรถมอเตอร์ไซค์และสกูตเตอร์ เครื่องสำหรับทดสอบรถยนต์แล้วก็รถกระบะนะครับ แล้วก็เครื่องสำหรับทดสอบยางล้อรถบรรทุกนะครับ ในส่วนของเครื่องทดสอบ puncture test หรือว่าเครื่องทดสอบความแข็งแรงโครงสร้างเครื่องแรกทางที่ท่านได้เห็นเนี่ยนะครับ ในส่วนของเครื่องนี้ก็สามารถทดสอบได้ทั้งหมด ห้า การทดสอบด้วยกันนะครับ การทดสอบแรกนะครับก็จะเป็นการทดสอบเรื่อง puncture test ก็จะดูเรื่องการเจาะทะลุของหน้าดอกยางนะครับ ก็จะมีมาตรฐานอยู่ว่ายางจะต้องทนการเจาะทะลุได้ขนาดไหนนะครับ ในส่วนของการทดสอบแบบที่สองนะครับก็จะเป็นการทดสอบ bead and seat นะครับ ก็จะเป็นการทดสอบดูว่าแก้มยางเนี่ยสามารถรับแรงกดได้ขนาดไหนก่อนที่แก้มยางจะหลุดออกจากตัวขอบกระทะนะครับ อันนี้ก็จะมีมาตรฐานกำหนดอยู่นะครับ ในส่วนของการทดสอบแบบที่ สาม ก็จะคือการทดสอบ vertical test vertical test ก็คือติดตั้งยางตามลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะกดลงไปดูระยะยุบของยางล้อ แล้วก็ดูแก้มยางที่ขยายออกด้านข้างนะครับ ดูว่า ที่แรงกดและลมต่างๆ นั้นยางมีการยุบตัวเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีการขยายตัวแก้มยางเท่าไหร่ ในส่วนของการทดสอบแบบที่สี่นะครับก็จะเป็น lateral test lateral test ก็คือดูเรื่องความแข็งแรงของโครงสร้างยางนะครับก็จะดูว่าเวลายางที่กดลงไปกับพื้นแล้วเนี่ยเวลาที่มันสลิปกับพื้น มันจะมีแรงต้านขนาดไหนก่อนที่ยางมันจะเกิดการสลิปแล้วหลุดออกจากพื้นนะครับในส่วนของการทดสอบแบบที่ห้านะครับก็จะเป็นการทดสอบ footprint ซึ่งการทดสอบ footprint นะครับก็จะเป็นดูพื้นที่สัมผัสของยางล้อกับพื้นถนนนะครับก็ตัวนี้เราก็จะใช้แผ่นฟิล์มนะครับสแกนตัว ยางล้อปุ๊บแล้วก็จะเข้ามาที่ตัวโปรแกรมนะครับก็ตัวโปรแกรมก็จะฉายภาพออกมาคล้ายๆกับ ตัว Finite Element นะครับก็คือจะดูว่าจุดไหนที่เป็นสีแดงเยอะๆก็จะเป็นจุดที่มีพื้นที่สัมผัส ซึ่งมีแรงดันเยอะสูงสุดนะครับแล้วก็ถ้าส่วนไหนที่เป็นออกสีน้ำเงินลงมาก็แรงกดก็จะน้อยลงนะครับตัวนี้ก็จะหาพื้นที่สัมผัสทั้งหมดของยางล้อ พื้นที่ที่ยางล้อไม่สัมผัสนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การสัมผัสทั้งหมดได้นะครับ ครับสำหรับในส่วนของเครื่องทดสอบเครื่องแรกก็ จบเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องทดสอบเครื่องที่สองนะครับก็คือเครื่องทดสอบความทนทานยางล้อนะครับเดี๋ยวตามผมมาได้เลยนะครับสำหรับเครื่องทดสอบเครื่องที่สองภายในห้องปฏิบัติการทดสอบยางล้อนะครับเครื่องนี้ก็จะมีชื่อว่าเครื่องทดสอบความทนทานยางล้อแบบวิ่งนะครับก็ภายในห้องแลบเราจะเรียกว่าเครื่อง dump test นะครับเครื่อง dump test นั้นเวลาทดสอบเนี่ยก็จะมีมาตรฐานในการทดสอบอยู่นะครับเช่นมาตรฐานมกของประเทศไทยนะครับหรือมาตรฐาน เอฟ เอ็ม วี เอส เอส ของสหรัฐอเมริกา และมาตรฐาน ยู เอ็น Regulation ของสหภาพยุโรปนะครับในการทดสอบความทนทานนะครับเราก็จะติดตั้งตัวอย่างยางล้อเนี่ยครับเข้ากับแกนของเครื่องนะครับแล้วก็จะ apply ให้แรงกดเข้าไปของยางล้อกดกับตัว dump test นะครับตัว dump ก็จะเป็นตัวสร้างความเร็วให้กับยางล้อ เปรียบเสมือนเรา วิ่งยางล้อเนี่ยอยู่บนถนนจริงนะครับในการทดสอบเมื่อเราทำการทดสอบตามขั้นตอนที่มาตรฐานกำหนดแล้ว เราก็จะมาเช็คสภาพยางหลังทดสอบเสร็จนะครับว่ายางมีการบวมระเบิด หลุดล่อนของดอกนะครับมีการแตกของร่องดอก หรือว่าแตกที่บริเวณแก้มยางหรือไม่นะครับ ถ้ายางที่ผ่านการทดสอบตามมาตรฐานแล้วเนี่ย มีสภาพไม่ต่างจากยางใหม่ก่อนทดสอบนะครับ ก็จะถือว่ายางเส้นนั้นผ่านการทดสอบตามมาตรฐานนะครับ ในการทดสอบของเครื่อง dump test นั้นก็จะมีการทดสอบทั้งตามมาตรฐานสากล และจะมีการทดสอบนอกมาตรฐาน ก็คือจะเป็นการทดสอบ มากกว่ามาตรฐานกำหนด เพื่อจะดูว่าตัวยางล้อเนี่ยสามารถทนแรงหรือทนความเร็วได้มากขนาดไหนนะครับ เมื่อเราจบในส่วนของเครื่องทดสอบความทนทานยางล้อแล้วเดี๋ยวส่วนถัดไปนะครับ เราจะไปดูตัวอย่างยางล้อที่ได้จากการทดสอบในการทำงานวิจัยทางนี้นะครับ เดี๋ยวเชิญตามผมมาได้เลยนะครับ ในส่วนของงานวิจัยภายในห้องปฏิบัติการทดสอบยางล้อนะครับ ในห้องปฏิบัติการเราก็จะมีทั้งงานทดสอบและงานวิจัยนะครับ ในส่วนของงานวิจัยก็จะมีการวิจัยร่วมกับบริษัทเอกชน หรือการวิจัยโดยขอทุนสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับ ที่ท่านกำลังได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นงานวิจัยที่เราทำร่วมกับบริษัทเอกชนนะครับ ตัวนี้จะเป็นยาง Special Tire นะครับ ซึ่งใช้กับงานพิเศษโดยเฉพาะนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นงานวิจัยที่ทำร่วมกับเอกชนเช่นกัน แล้วก็มีการขอทุนสนับสนุนจากทางรัฐบาลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ต้นแบบยางล้อไร้ลม อันนี้เราก็มีการทำงานร่วมกับเอกชน แล้วก็ผลิตเป็นตัวอย่างยางขึ้นมา แล้วก็มีการทดสอบภายในห้องปฏิบัติการเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ เราจะพาไปดูในส่วนของงานวิจัยทางด้านยางล้อตันนะครับ งานวิจัยทางด้านยางล้อตันก็จะมีในส่วนของการวิจัยหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความทนทานนะครับ หรือว่าการประหยัดพลังงานนะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นงานวิจัยทางด้านการประหยัดพลังงานของยางล้อตันนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นการทำงานร่วมกับบริษัทเอกชนของคนไทยเช่นกัน อันนี้ก็มีการผลิตและจำหน่ายในตลาดแล้วนะครับ ในส่วนของงานวิจัยถัดไปที่เรากำลังทำอยู่ ก็จะเป็นงานวิจัยทางด้านการลดขนาดยางล้อตันนะครับ ลดขนาดยางล้อตันให้มีขนาดเล็กลง แต่ว่ายังมีคุณสมบัติเหมือนกับยางล้อตันที่มีขนาดเท่าเดิมนะครับ ในส่วนของงานวิจัยนะครับ ถ้า ทุกๆท่านสนใจสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยียางนะครับ ส่วนในส่วนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูในส่วนของการทดสอบนอกห้องปฏิบัติการนะครับ ก็คือการทดสอบการใช้งานจริงบนท้องถนนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทดสอบยางล้อบนถนนจริงนะครับ ผมจะมาแนะนำเรื่องการติดตั้งภายในตัวรถนะครับ ก็ ตัว ที พี เอ็ม เอส นะครับ ก็จะเป็นการวัดการขยายตัวของลมยางขณะวิ่งนะครับ ตัว V-Box นะครับ ก็จะจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ในการนำมาประมวลผลนะครับ แล้วก็ในส่วนของการทดสอบเมื่อถึงจุดที่เราจะต้องหยุดทดสอบ เราก็จะมีตัวกล้องถ่ายภาพความร้อนนะครับ ก็คือ Thermal Infrared เพื่อดูเรื่องความร้อนที่เกิดขึ้นที่ตัวดอกยางและแก้มยางนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับ เราก็จะมีตัววัดความลึกดอกยางนะครับ ก็จุดนี้ก็จะวัดร่วมกับตัว Thermal Infrared นะครับสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหลายก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากติดตั้งแล้วเราก็สามารถ นำรถที่เราจะไปทดสอบออกไปทดสอบบนถนนจริงได้ครับ การทดสอบยางล้อนะครับ จากการใช้งานบนท้องถนนจริง การทดสอบจะมีรายการทดสอบดังนี้นะครับ ก็รายการที่หนึ่งนะครับที่ทางเราทำได้ก็จะเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานของยางล้อนะครับ หัวข้อที่สองนะครับก็จะดูเรื่องความทนทานนะครับ แล้วก็การสึกกร่อนของดอกยางนะครับ หัวข้อที่สามนะครับดูเรื่องระยะเบรกของยางล้อนะครับที่ถนนแห้งและถนนเปียกที่ความเร็วต่างๆนะครับ ในส่วนของหัวข้อที่สี่นะครับก็จะดูเรื่องความเสียหายของยางล้อนะครับจากการใช้งานจริงบนท้องถนน ไม่ว่าจะเป็นการตกหลุมแรงๆนะครับ การขึ้นคอสะพาน หรือการเบียดฟุตบาทนะครับ ก็จะดูว่ายางล้อสามารถ ทนแรงพวกนี้ได้ขนาดไหนนะครับ ในส่วนของการทดสอบและงานวิจัยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ